สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรทางบอสนุหรือย่านุนะครับเขาก็ได้ชี้แจงผ่าน เพจบอสนุหมอลำเสียงวิหกนะครับว่าขอขอบคุณแฟนๆเสียงวิหกผู้รักเราจริงทุกๆคนไม่นำวิดีโอในกลุ่มปิดออกมาเผยแพร่ แต่เปลี่ยนการแคปเอานะครับเป็นภาพนิ่งออกมาโพสต์เพื่อให้คนสนใจเพื่อให้คนอยากเข้าไปซื้อบัตรดูเองในกลุ่มเพื่อสนับสนุนเรารักพวกเราแบบนี้ไปนานๆนะครับ นี่ก็คือคำกล่าวของบอสนุเสียงวิหกนะครับ จริงๆแล้วการเอาคลิปของคนอื่นมาเผยแพร่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะฮะเชื่อว่าทุกคนเคยทำผิดนะครับแล้วตัวผมเองก็เคยทำผิดเหมือนกันนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะเราก็แก้ไขกันได้นะครับเพราะว่าคนเรามีเจตนาไม่เหมือนกันนะครับอย่างแอดเนี่ยแอดก็มีเจตนาที่ดีแต่แค่รู้เท่าไม่ถึงการในครั้งก่อนนะครับก็คืออยากแค่หวังดีแล้วก็ต้องการให้เสียงวิหกเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็เป็นการโปรโมทไปในตัวด้วยแต่ด้วยความที่ว่าเราลืมคิดไปว่าผลงานมันคือลิขสิทธิ์มันคืองานของเขาเราเอางานของเขามามันก็เหมือนเป็นการขโมยงานของเขา เลยไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นภาพนิ่งหรือแคปภาพออกมาโอเคอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดเป็นเราเนี่ยเราเป็นเจ้าของงานเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนทำแบบนี้นะทางบอสนุเนี่ยก็ถือว่าชัดเจนมากๆเลยแอชอบตรงนี้นะครับชอบตรงที่เขาว่าก็ชัดเจนแล้วก็ หมอลำเสียงวิหกเนี่ยยังไงก็ขอให้ปังๆและดังๆไปทั่วโลกเลยนะครับลูกจ๋าย่าจ๋าพ่อจ๋าแล้วก็องค์กรเสียงวิหกทุกๆคนนะครับที่ชัดเจนแบบนี้ตลอดไปนะทางนกพงศกรเนี่ยเขาก็แถลงการนะครับแล้วก็เหมือนกับปฐมนิเทศนะครั้งนี้ใส่ชุดขาวหมดเลยนะครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ FC เสียงวิหกเนี่ยคือน่ารักที่สุดในโลกสำหรับแฟนคลับนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเนี่ยเยอะมากๆบางท่านก็บอกอยากดูย้อนหลังค่ะซื้อตั๋วแอดมินไม่อ่านเลยอ้าวเป็นเรื่องแล้วงานเข้านะครับแอดมินไม่อ่านเลยคือยังไง <laughs> นะทำการบ้านหน่อยนะครับบางคนก็คืออยากดูมากๆเลยอ่ะใจเย็นๆนะครับทางนี้บอสนุเขาตอบมาแล้วนะครับว่า Live Theater ปี2ครั้ง1เท่ากับ159 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาฝรั่งก็159เช่นเคยนะยังไงก็ ลองเข้าไป ดูข้อมูลก่อนดูข้อมูลให้ดีๆนะครับ เฮงเฮงปังปังเสียงวิหกนะตอนนี้ก็ช่วยกันทำมาหากินนะช่วยกันต่อยอดสืบสานวัฒนธรรมประเพณีทางภาคอีสานนะครับให้ไปดังทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ FC ท่านนี้นะครับก็เป็น FC ตัวยงเหมือนกันนะอันนี้ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับท่านก็บอกว่า FC เสียงวิหกทุกๆคนฝั่งบอสนกและบอสนุพูดนะแม่อีกคนขอเป็นกำลังใจให้เสียงวิหกเมื่อก่อนแม่กดติดตาม FC เสียงวิหกหลายคนแต่แม่เลิกติดตามตั้งนานก็เพราะเหตุผลที่บอสนกบอสนุพูดเนี่ยแหละแต่ถ้าเป็นภาพนิ่งแม่จะติดตามให้แม่ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เสียงวิหก แล้วก็บางท่านบอกว่าไม่เคยดูหมอลำพอได้ดูก็รักเสียงวิหคเลยค่ะ รักรักนะคะ บอกได้เลยคำเดียวเลยนะครับ ว่าหมอลำเสียงวิหคเป็นวงที่มีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์ตั้งแต่นกพงศกรบอสนุนะครับบอสนุเนี่ยเขาจะอยู่ตรงช่วงด้านหลังบอสนกเขาก็จะออกอยู่ตรงเวทีนะครับเขาก็จะเล่นกับคนดูแล้วหลังมาศิลปินเยอะเขาก็จะออกเป็นช่วงๆนะครับ แต่บอสนกกับน้องอายออกมาทีไรเนี่ยได้รับเสียงกรี๊ดเกลียวกราวกันโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าแฟนคลับพ่อจ๋าแฟนคลับน้องอายเนี่ย เยอะมากๆเลย แล้วช่วงเปิดฤดูกาลปีที่ 5 จะเยอะขนาดไหน เพราะว่ายังมีคนที่ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับหมอลำเสียงวิหคว่าเขาเนี่ยเป็นมาอย่างไร story มาแบบไหนนะครับ แล้วก็ คนที่พูดต่อๆกันอีกนะครับเขาก็อยากจะมาดูว่าเปิดฤดูกาลมาเนี่ยเป็นที่น่าจับตามองขึ้นมาแล้ว ทุกอย่างจะ perfect ขนาดไหน อะไรยังไง นี่คือคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะดูหมอลำจริง ๆ ที่เขายังไม่เคยดูหมอลำเสียงวิหคนะก็ต้องเผื่อใจตรงนี้นะครับ เผื่อใจว่าเราจะไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก แต่เราเข้าไปดูด้วยใจนะแล้วก็ซื้อบัตรไปเลยนะ159 บาทเองราคาไม่แพงนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่จริงใจมากๆเลยนะ ยังไงก็ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับเสียงวิหคโอเคนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ